สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวเราบ้าง ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชาถือถ้วยนะครับราชาถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองต้องการที่จะมีคนรักนะครับหรือการดูแลการเอาใจใส่การ take care กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันพูดง่ายๆคือช่วงนี้เราอาจจะค่อนข้างดู sensitive นิดนึงกับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเราอาจจะดูต้องการใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักที่มันมีต่อกันและกันนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกแบบ แบบไม่เชิงแบบโหยหาขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นแบบลักษณะของการแบบมีภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนไหวง่าย sensitive ง่ายนิดนึงเนาะอย่างที่บอกว่าต้องการใครสักคนมาดูแลเอาใจใส่มันก็น่าจะทำให้เราเติมเต็มความรู้สึกสิ่งต่างๆให้กับกันและกันได้ดีขึ้นส่วนไพ่คิงถือถ้วยแปลว่าเราก็อยากจะ take care ใส่ใจดูแลกับใครคนนั้นด้วยเช่นกันเนาะพูดง่ายๆก็คืออยากจะมีคนมาเป็นความรู้สึกที่เข้าใจกันและกันได้มากขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นก็คือการตอบรับการตอบโจทย์ของกันและกันเนาะมันก็จะเป็นช่วงที่เราอาจจะดูอ่อนอกอ่อนใจหรืออาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่มากหรอกเพราะว่าราชาถือถ้วยก็เป็นอะไรที่มันเป็นพลังงาน energy ดีๆอยู่แล้วกับในเรื่องของความสัมพันธ์มองโลกในค่อนข้างดูแง่บวกอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะมีความติดในเรื่องของความเหงานะครับหรือความรู้สึกที่อาจจะดูแบบนิดนึงนั่นเองนะครับอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตที่ดูแลเอาใจใส่กับตัวเรามากขึ้นหรือใครที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วก็อยากจะให้คู่ครองคนรักนั้นแบบเอ่อมาใส่ใจมาดูแลกับเรามากขึ้นหรือมาติดต่อกับเรามากขึ้นอยากจะให้เขามาเข้าหากับเรามากขึ้นมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูแบบ happy กว่านี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ก็คือ Ten of Cups เกิดขึ้นนะครับแปลว่าเขาต้องการให้เรากับ เขาเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่มันเป็นแบบ อ่า successful กับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเนาะแปลว่าตัวเราเองอ่ะมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ในลักษณะของการไปเฉลิมฉลองไปดินเนอร์นะครับไปมี ความสุขความสมหวังบางคนมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะเท่าที่ดูเนี่ยหรือมีความ successful แบบสุดๆแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการไปฮันนีมูนนะครับไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาหรือไปดินเนอร์นะครับไปอะไรแบบนี้ออกสังคมมากขึ้นอย่างเงี้ยครับไปแบบเที่ยวกันมากขึ้นไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยมันมีไพ่ใบนี้ The Chariot ด้วย The Chariot แปลว่าการเดินทางไกลนะครับแปลว่าเราอาจจะเดินทางไกลไป เที่ยวนะครับเปิดหูเปิดตาไปฮันนีมูนไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้หรือ ไปเปิดประสบการณ์ไปอะไรก็ได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับในทางในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับมันเป็นการที่เราได้เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับกันและกันที่ดีสามถ้วยมันคืองานเฉลิมฉลองหรืองานที่ไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวออกทริปต่างๆก็ได้ส่วนสิบถ้วยมันก็คือความรู้สึกที่ดีต่อใจความรู้สึกที่เรากับเขามีแบบกิจกรรมร่วมกันทำให้มีการฟื้นฟูภาวะจิตใจมี passion ที่ดีนะครับมีแปดไม้เข้ามาด้วยแปดไม้มันเป็น passion มันเป็นอารมณ์มันเป็นความรู้สึกที่เรากับเขาน่ะมีพลังงานกับการดึงดูดกันและกันที่ดีมากๆเลยนะมันทำให้เรามีความรู้สึก happy นะมันทำให้เรามีความรู้สึกมีความหวังนะมันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เรากับเขาเนี่ยเริ่มมี passion ต่อกันที่มากขึ้นดีขึ้นตอบโจทย์กันและกันได้ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะเพราะว่าแปดไม้มันคือ passion ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มาแบบพายุอ่ะไม่ได้มาแบบธรรมดามันมาแบบทีนึงก็คือแบบมันก็ attack ต่อความรู้สึกของเราเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราแบบมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวด้วยนะมันทำให้เรามีความรู้สึก happy มากๆนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ยินดีกับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนด้วยนะครับว่าเราอาจจะมีข่าวดีหรือมีความรู้สึกดีๆนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่มันตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่เรานั้นปรารถนามากขึ้นเนาะถึงแม้บางคนอาจจะมีแนวโน้มมีความรู้สึกว่าในช่วงแรกอะหรือในช่วงอดีตที่ผ่านมามันอาจจะทำให้ปัญหาความรู้สึกของเราอาจจะยังต้องให้เวลากับการแบบรอคอยนิดนึงเนาะมันมีไพ่แบบนี้คือสองไม้หรือว่าไพ่สี่ดาบเนาะบางครั้งเราก็อาจจะอยู่กันคนละที่หรือบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ได้เพราะมีไพ่แบบนี้ Chariot เนาะ Chariot แปลว่าทางไกลไงนะครับถ้ามาพร้อมกับเอ่อเนี่ยสองไม้มันแปลว่าแบบรักทางไกลติดต่อกันแค่โลกออนไลน์อาจจะยังไม่ค่อยแบบเจอกันบ่อยนะครับนานๆได้เจอกันทีเนี่ยแต่ตอนนี้มันเริ่มมี passion ที่จะดึงดูดทำให้เรากับเขาได้มาเจอกันละสามถ้วยนะครับแล้วก็สิบถ้วยไงเริ่มมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันละสำหรับใครที่อยู่ไกลกันเนาะใครที่แบบดูเงียบๆนิ่งๆห่างๆหายๆไปเนี่ยมันก็อาจจะมี passion ที่ดึงดูดกันและกันได้ดีขึ้นหรือใครกำลังส่องอยู่ก็จะเริ่มมีข่าวข่าวเรื่องของความรู้สึกที่มันมันเหมือนกับมี พลังงานกระตุ้นนะครับกับในเรื่องของ relationship ระหว่างเรากับเขาได้ดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามันมีข่าวดีเข้ามานะทำให้เราได้ติดต่อกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะอะไรที่มันดูเงียบๆนิ่งๆผิดหวังนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยบอกเลยว่ามันกำลังจะมีโอกาสดีๆและที่จะเข้ามากับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนเอ่ยความรักที่ไม่มีเวลาให้กันเอ่ยความรักที่อยู่ห่างไกลกัน long distance แบบเนี้ยก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เริ่มมีการต่อติดกันได้ดีขึ้นนะครับเริ่มมีภาระภาวะความรู้สึกดีๆต่อกันเริ่มเปิดรับเปิดพลังงานเปิดอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันเพราะมันมี passion ค่อนข้างเยอะเนาะและอะไรที่มันเป็นความ sensitive นะครับมีโครงการมีการคิดมีจินตนาการที่แบบถ้าเขากลับมาเราจะแบบเหมือนดีกับเขาแบบนั้นแบบนี้กลับมาแล้วเราจะพาเขาไปเที่ยวแบบนั้นแบบนี้โอ้อันนี้มันดีนะครับมันเป็นพลังงานบวกเนาะอันนี้เราก็ต้องพยายาม เปลี่ยนแปลงนะครับความรู้สึกของเราให้มันเป็นพลังงานบวกให้ได้แล้วความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันจะดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ยังบอกว่ามี The Emperor เกิดขึ้นอยู่ The Emperor แปลว่าตัวเราเองกับเขายังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับแต่อะไรที่มันเป็นอีโก้ก็ต้องวางลงไปบ้างนะครับแล้วก็พยายามมีความรักความสัมพันธ์ที่พยายามประคับประคองไปหนักแน่นมั่นคงไปเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณคือเท่าที่ดูเนี่ยยังไงความรักมันก็ยังมีโอกาสที่จะลงตัวได้ความรักมันมีโอกาสที่จะยังมีการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าได้เพียงแต่บางครั้งเราก็ต้องพยายามเอ่อละทิ้งในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็น negative ความรู้สึกที่มันอาจจะดูไม่ไม่ออร์แกนิกต่อใจของเราความรู้สึกของเราสามดาบเนี่ยเนาะเราก็ต้องพยายามโยนทิ้งมันไปแล้วก็อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นฟุ้งซ่านความรู้สึกที่มันเป็นแบบเอ่อ toxic หรือเอ่อเป็นไม่ออร์แกนิกอะอย่างที่บอกไปแล้วก็เป็น bias ต่างๆเราควรจะต้องละทิ้งมันไปเราจะได้มีความรู้สึกที่มันเป็นแบบ positive กับการเปิดรับเปิดกว้างนะครับแล้วก็ดูมีพลังงาน energy ที่ดีขึ้นให้มันสมกับเป็น king ถือถ้วยไงและ king ถือถ้วยเนี่ยเป็นราชาธาตุน้ำเนาะและชาวมีนก็เป็นคนธาตุน้ำอยู่แล้วไงคุณสามารถเป็น king ถือถ้วยได้ดีมากนะครับคุณก็อาจจะมีความอ่อนหวานอ่อนโยนอยู่ในทีอยู่แล้วเราก็แค่แบบ แสดงความรู้สึกในสิ่งต่างๆให้มันดีนะครับแล้วก็พยายามให้เวลากับกันและกันมากขึ้นเนาะมันก็จะตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่ดีเราอาจจะได้รับโอกาสได้รับข้อความบางสิ่งบางอย่างนะครับมาด้วยนะสำหรับใครที่กำลังรอข้อความอยู่มีโอกาสจะได้รับ เอ่อ direct message นะครับหรือ ดี เอ็ม หรือได้ในเรื่องของ การตอบแชทตอบไลน์อะไรแบบนี้นะมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเท่าที่ดูใครกำลังส่องกำลังรอคอยเนี่ยมันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เขาจะติดต่อหรือเขาอาจจะแบบ มาคุยกับเรามากขึ้นมาพบปะกับเรามากขึ้นหรืออาจจะขอคืนดีก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็โอเคมันก็น่าจะมีอะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นแล้วแหละมันก็เลยมันมีพลังงานมุมบวกมากๆเลยถ้าเราพยายาม ปรับ mindset ปรับมุมมองปรับความคิดคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะครับความหวังดีๆจาก Six of Pentacles ด้วยนะครับ Six of Pentacles แปลว่าเราอาจจะได้รับโอกาสดีๆที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเรานะครับแทนที่เขาจะเมินเราเราก็ต้องพยายามทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีมี passion ต่อเราเนาะโดยการที่เราก็ต้องแบบพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนเปิดรับเปิดกว้างไม่ใช่แบบ เราก็รอเขานะแต่ก็ยังทำหน้าบุ้งหน้าบูดอยู่หรือทำแบบประชดประชันอยู่แบบเนี้ยมันไม่เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเราต้องพยายามเปิดกว้างกับความสัมพันธ์นะครับเราก็ต้องพยายามเอ่อคำว่าดูแลเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่เขาเรียกว่าอะไรนะจัดการแต่ปัญหาของตัวเองบางครั้งมันอาจจะละเลยความรู้สึกกับ คู่ครองคนรักไปบ้างมันก็อาจจะทำให้คู่ครองคนรักอาจจะดูแบบน้อยใจหรือไม่โอเคกับความรู้สึกของเราอันนี้เราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดูชัดเจนมากกว่านี้เพราะว่าสามดาบอ่ะเขามีความรู้สึกว่าหรือเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราผิดหวังกับเขาเขาผิดหวังกับเราอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูเงียบดูแบบไม่ตอบรับตอบโจทย์อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะก็พยายามอดทนแล้วก็ ฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกและส่งผ่านพลังงานดีๆนะครับมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเขาและเราจะได้รับโอกาสดีๆกับตัวเราเองนั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าเราก็ต้องพยายามเข้มแข็งให้กับตัวเองนะครับ Uh, The Emperor คือต้องเข้มแข็งซื่อสัตย์จริงใจนะครับกับความรู้สึกเนาะและเราจะมี ตัวตนที่ดีกับตัวเขาและเขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเราตอบรับกับ สิ่งต่างๆได้มากขึ้นกว่านี้และอะไรที่มันเป็นอีโก้เป็นตัวเป็นตนของตัวเราเองเนี่ยพยายามวางลงด้วยนะครับบางครั้งเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบอืมเราก็มี bias บางอย่างกับเขาจนเกินไปอันนี้เราก็ต้องพยายามละทิ้งนะครับแล้วพยายามฟื้นฟูภาวะจิตใจแล้วทุกอย่างมันจะดู happy นะครับจากไพ่สิบถ้วยเลยนะแสดงว่าคุณจะแบบโอเคมากๆแล้วก็ดูดีมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสได้ commitment ด้วยสำหรับความรักที่คุณอาจจะกำลังอดทนตั้งใจและรอคอยอยู่นะครับหรือการกลับมาของเขาก็ยังมีโอกาสเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ